สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะครับรอบปกติและก็รอบ VIP นะครับงวดประจำวันที่ 25 นะครับเดือน 11 2565 นะครับก่อนเข้าไปรับชมนะครับแอดก็ฝากคำเตือนพี่ๆนะครับผมตัวเลขทุกตัวนะครับทำมาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับพี่ๆของเราในรอบ VIP ตอนเช้านี่มาตรงๆเน้นๆเลยนะครับเมื่อวานนะครับ ต้องขอแสดงความดีใจด้วยนะครับเมื่อวานนี้ ก็นะครับผลที่ออกนะครับ รอบ VIP 873 กับ 82 นะครับของเรามาเข้า 82 นะครับตรงๆเน้นๆเลยนะครับวิ่งที่ 8 มานะครับ ส่วนรอบปกตินะครับ430 กับ 49 นะครับผม หลัก4ผมเสียดายเอาไปไว้เป็นหลักร้อยนะครับเนาะ นะครับ ให้ไป64เนาะให้ไปรูด6มา9นะครับก็หลุดนะครับในรอบเช้า ส่วนรอบบ่ายนะครับวิ่ง6รูด2นะครับปกติ090กับ9เอ้ย090กับ90นะครับ90บนล่างเลยนะครับผมเนาะอย่างที่บอกเราให้6ไป60มา90นะครับอันนี้หลุดนะครับพี่ๆ ส่วนรอบ VIP นะครับ481กับ32 32 32ไม่ได้จับไว้ให้เน้นไป28นะครับออก81นะครับผม ก็ถ้าใครวิ่งรูดที่2นะครับมาที่32นะครับสำหรับรอบ VIP นะครับเมื่อวานนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมต่อนะครับผม เดี๋ยวจะรีบลงให้พี่ FC เนาะเดี๋ยวไม่ทันรอบ VIP นะครับ ก็ ในรอบเช้านะครับที่ผมจะให้ไปนะครับ เนี่ยนะครับปากกาก็หมด ผมให้วิ่งไปที่ 5นะครับผมสายรูดผมให้รูดไปที่4นะครับ5ก็จะมี52 53 54 58นะครับ42 46 47 48นะครับผมส่วนในตัวเน้นตัวเจาะ ผมให้ไปที่54 52 48แล้วก็47นะครับผมสลับในรอบเช้านะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่เลข8นะครับให้ไปที่เลข8ก็จะเป็น852 847 นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้ในรอบเช้านะครับ ส่วนในรอบบ่าย ผมให้วิ่งไปที่0นะครับส่วนสายรูดนะครับ ผมยังให้เป็นเลข4ตัวเดิมนะครับก็4นี้เดินเช้าเดินบ่ายเลยนะครับ0ก็จะมี01 03 04 05 41 43 45 49นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับส่วนใน ตัวเจาะ04 05นะครับ41 49นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่เลข1หลักร้อยนะครับ105นะครับ141นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับพี่สลับแนวทางฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะครับก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับพี่ๆเนาะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับผมสลับแนวทางฮั่งเส็งเช้าบ่ายแล้วก็หุ้นนิเคอินะครับเนาะก็เสาร์อาทิตย์หยุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆ FC นะครับที่เข้ามารับชมเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับกราบสวัสดีครับ